สวัสดีครับหมอหนุ่มนะครับนายแพทย์ภไพศาล์ตะุูลก้องสมุนนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิวทริชั่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหมอเรียนจบเรื่องของปริญญาโทนะครับทางด้านเวชศาสตร์ชโลไวยนะครับแอนทายจิ้งอเมริกันบอยแอนทายจิ้งนะครับแล้วก็เรียนต่อที่ประเทศอังกฤษครับที่คณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยครับ UCL นะครับก็ไปเรียนทางด้านนิวทริชั่นโดยตรงเลยนะครับ วันนี้ครับก็จะมาพูดครับเรื่องของสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับในบ้านเรานะครับแล้วก็ในต่างประเทศด้วยเนี่ยไปทั่วโลกแล้วนะครับสมุนไพรที่หมอจะพูดถึงตัวนี้ก็คือถังเช่านะครับหรือบางคนเรียกว่าตังถังเช่านะครับทนะีนี้พูดถึงเรื่องของประโยชน์ในทางคลินิกนะครับงานวิจัยในทางวิทยาศาสตร์พบว่าการรับประทานถังเช่าเนี่ยช่วยเรื่องของอ เพิ่มเรื่องของพลังงานนะครับเรื่องของ Energy เพิ่มพลังงานในระดับเซลล์นะครับเพราะพบว่าสารอะดีโนซีนที่อยู่ในถังเช่านะครับที่จริงถังเช่าก็คือเป็นเห็ดชนิดหนึ่งนะครับเวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็ไปสร้างพลังงานในระดับเซลล์พลังงานในระดับเซลล์เนี่ยเรียกว่า ATP นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องอาการอ่อนเพลียเรืร้อรงังการรับประทานถังเช่านะครับก็จะช่วยทําให รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับมีพลังมากขึ้นนะครับอันที่2ก็จะมีงานวิจัยเกี่ยวกับในกลุ่มที่เป็นนักกีฬาออกกำลังกายแล้วก็มีงานวิจัยทางคลินิกครับพบว่าในคนที่รับประทานถังเช่าแล้วก็ออกกําลังกายเพราะพบว่ามีความสามารถสมรรถภาพในการออกกําลังกายเนี่ยที่มากขึ้นนะครับแล้วก็การใช้ออกซิเจนในระหว่างที่ออกกําลังกายครับมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ และยังพบว,ว่าการรบับประทานถังเช่าเนี่ยช่วยลดอาการอ่อนเพลียออกผ่อนล้านะครับหลังออกกําลังกายกลไกของมันก็คือว่าไปช่วยลดการสะสมของกลคติกนะครับที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อนะครับเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเกิดจากการการสะสมของกลคเติกนะครับถั่งเช่าก็จะไปลดกลคเติกนะครับที่อยู่ในกล้ามเนนะื้อนอกจากนั้นจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ ไตนะครับ<ม>เกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยมีงานวิจัยตั้งแต่ประมาณตั้งแต่ปี2000นะครับเ,ออเป็นงานวิจัยในหลอดทดลองใน animal study และในปัจจุบันก็มีงานวิจัยในคนด้วยนะครับเราพบว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของไตทําง,งานบกพร่องนะครับการรับประทานถังเช่าเนี่ยก็คือจะช่วยลดะระดับของยูเรียที่อยู่ในเลือดนะครับแล้วก็ลดระดับคริตินินนะครับที่อยู่ในเลือดนะครับอนอกจากนั้นเนี่ย งานวิจัยยังพบว่าคนที่รับประทานถังเช่านะครับก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดเป็นวีโนแฟลเวรซิสก็คือเป็นพังผืดที่ตายด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับการรับประทานถังเช่านะครับก็ยังมีงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอน้ําตาลในเลือดนะครับพบว่าคนที่มีปัญหาภาะวะเรื่องของเบาหวานนะครับหรือน้ําตาลในเลือดสูงนะครับก่อนที่จะเป็นเบาหวานการรับประทานถังเช่าครับช่วย ทำให้ความไวของฮอร์โมนอินซูลินนะครับทำงานดีขึ้นนะครับอินซูลินก็เป็นฮอร์โมนหนึ่งที่สร้างจากตับอ่อนนะครับก็เป็นตัวที่เอาน้ำตาลเข้าเซลล์เราถ้าเซลล์เราตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสี่ยงของโรคเบาหวานก็จะน้อยลงนะครับนอกจากนั้นจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของไขมันนะครับในเลือดเขาพบว่าการรับประทานถั่งเช่านะครับก็คือช่วยลดผลของคอเลสเตอรอลวงนะครับแล้วก็ช่วยลด คอเลสเตอรอลตัวเลวนะครับที่เรียกว่า LDL นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปตรวจเลือดถ้าเราพบว่า LDL คอเลสเตอรอลของเราเยอะนะครับก็จะทําให้เราเสีย่ยงเป็นโรคถุงกับโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับหรือเส้นเลือดหัวใจหรือเส้นเลือดสมองติดด้วยข,ข้อได้เสียข้อได้เสียไซนินสิตเนี่ยตัวที่มีงานวิจัยเยอะ,ะครับเขาเรียกว่าเวลาเ,ลเ,เราเลือกเนี่ยเราเลือกตัวที่เป็นสายพัน CS c s CS C CS4 เนี่ย เราดูจากส่วนประกอบคืคอสารออกฤทธิ์ที่สำคัญนะครับจะมีอะดีโอซีอยู่ที่ประมาณ0.14มีแมนิทอลอยู่5เนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกถังเช่าก็เราควรที่จะเลือกแผ่านถังเช่าที่มีงานวิจัยทางคลินิกนะครับเป็นถังเช่าแท้นะครับแล้วก็อาจจะดูที่นำสกุลมัน,นะครับอันที่2เราก็ต้องเลือกถังเช่าที่ผ่านการรับรองขององค์การอาหารและยานะครับก็ อยไทยนะครับรับรองทานได้ปลอดปลอดภัยนะครับอันนี้3ต้องเลือกจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ดูแล้วไม่มีเรื่องของเจือปนนะครับกลุ่มพวกสารโลหะหนักนะครับที่ปนเปือ้อนอยู่ในดินนะครับ